เอาเลยครับผมขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี จี ที เอ War นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเดดอันนี้แอดมิน แล้วทางนู้นนะเอาเดดตกตกตก <laughs> โอเคนี่โหฟอร์มเนียนเลย เป็นเซิร์ฟที่สนุกมากๆเลย ก็มาเล่นกันได้นะจ๊ะซ่อมของฟรี อันนี้คืออ๋อเป็น skill ยา ใช้ก่อนเอาเลิกเอายาโอ้โหย บวกเลือดจังเยอะบอกเลย ขออีกสักสามวันแล้วกันเนาะโอเค อันนี้คือปิดฝนปิดไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราไม่มีฝนแล้วของได้ นี่คือของฟรีอุ้ยแม็กซ์ปืนสวยป่ะ ยิงโชว์ยิงโชว์ยิงโชว์ยิงยิงยิงแม่งยิงแม่งยิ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 งโอเคเก็บเก็บปุ๊บยิงต่อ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 เปลี่ยนปืนเป็นปืนนะเพื่อความเป็นสิริมงคลเออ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 โอเค <laughs> เพื่ออะไรเอามาไปโดนฟาดด้วยโดดฟาดโดดฟาด นะครับโอเคอันนี้คือเดเคสกล่องสุ่มเว้ยสุ่มแม่งเลย มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับผมอู้ ดาวกระจาย งอโคตรเท่ ได้ดาวกระจายด้วย เฮ้ยเจ๋งมากคุณผู้ชม โอ้ได้ดาวกระจายด้วยคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยอะ โคตรโหด โคตรโหดอ๋อนี่คืออู้ปืน เอ็ม โฟร์ เอ วัน Chinese New Year โอ้เป็นวันแบบตรุษจีนนะสุดยอด เท่โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมของตกไหมแอด ออกคลิปปะครับ Master Gang นี่คือเราตกปะวะ เอา Dead No Drop โอเคผมนี่คือตายไม่ตกครับโอ้สุดยอดตายไม่ตกด้วย เยี่ยม อันนี้มันลังหนึ่งเลยเว้ยลังหนึ่งนะฮะ Thailand Case นะครับแล้วก็อันนี้ Husman Case นะครับโอเคมาลองเปิดดูดีกว่าว่าจะได้อะไร หวังว่าคงจะได้มีดนะครับมีด Huntsman เนี่ยต้องการมากๆเลยวอนเนี่ยถึงว่าวอนมากๆเลยนะครับผม เอาได้ยานี้ไอ้บ้าไม่เอาแล้วขี้เกียจเปิดเสียลม กล่อง Thailand Case Thailand Thailand ตึกตึก Thailand ตึกตึก Thailand มีมีดด้วยนี่ว่าเอามีมีด Huntsman ได้ไงกล่อง Thailand อะ โอ้ ได้ปืน Barrett ไทยมาเว้ยคุณผู้ชมสุดยอด คนในเซิร์ฟก็ประมาณนี้นะฮะนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผมโอเค โอเค วันนี้เราก็จะเอาปืนพวกนี้ไปลุยกันนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปนี่ขอปาดาวกระจายก่อนโคตรเท่อะเซิร์ฟเวอร์นี้มันเจ๋งจังวะ มีดาวกระจายให้ปาด้วยเหรอ โอ้ สุดยอดดูดิ โคตรเท่อะไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้แล้วนะโอเค เปิดกล่องเลือกปืนกันดีกว่า ปืนถามว่าผมจะเอาปืนอะไรบ้าง Nerf Yellow Server เดี๋ยวค่อยรีวิวนะฮะ พวกสปอนอะไรเงี้ย snipe ไม่เอาเราจะเอาปืนแปลกๆครับผม เพราะว่าเราคงใช้ปืนได้ไม่หมดนะฮะ Chain Turret เฮ้ย สุดยอด พวกปืน snipe นี้มันก็เป็นปืนธรรมดาธรรมดาบ้านๆ เราจะปืนที่แปลกๆเอ้ย โอ เอ ผมชอบ ผมเล่น พี บี แล้วผมชอบมาก โอ เอ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นี่เขาเพิ่งให้เรามานะครับเดี๋ยวปืนอะไรอีกวะ อื ลูกซองควง เชแท็ก เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด มาสด้าซีรันเนอร์เอาดีไหมเนี่ย เอาก็ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วจะเอาปืนพวกนี้ไปเล่นนะฮะ อ่าตาลายมันก็เฉยๆอะ ไม่เอาดีกว่า ต้องหาลายแบบเฟี้ยวๆนะครับ อ่า เท่านี้ก็ได้หรือว่าซาบอดซีดี เอาซาบอดซีมากันนะฮะ โอเคผม โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า แล้วกระสุนปืนล่ะ ช่างหัวแม่ง reload ไม่ได้นะครับ แล้วต้องมีกระสุนปืนก่อนนะ โอเค อันนี้เป็นกล่องเลยฮะ เป็นพวกกล่องบริจาคครับผม วันนี้ก็เป็นกล่องบริจาคสามารถบริจาคให้คนแบบว่าไม่มีตังค์ใช้ได้นะฮะ ไม่มีตังค์ซื้ออะไรอย่างงี้ ไม่มีเงินซื้อ ไม่มีเงินซื้อของก็สามารถมาบริจาคกันได้นะฮะคุณผู้ชม แล้วอะไรวะเนี่ย ใครเอาทิ้งอะไรไว้บนพื้นนะเมื่อกี้ มียาอะไรไม่มีแล้วฮะ โอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะใช้ปืน ปืนพวกนี้ เดี๋ยวนะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นี่คู่อย่างนี้เลย แล้วก็ เป็นปืนนิดเรอร์ ยิงมันจะระเบิด โอ้โห สุดยอด โคตรเท่ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มีเจ็บ มีเจ็บนะจ๊ะ อันนี้คือ skill level สองแล้วไม่เอาฮะ ใช้ด้วยกันได้ปะวะ แล้วก็มีโชลิเคน โชลิเคน ก็มีกล่อง platinum case นะฮะ ก็คือ homework กันเหรอ กันบ้าน ปืนกันบ้านเหรอ อ๋อ เป็นปืนกันบ้าน โอ้โห โคตรเท่ เจ๋งว่ะ แล้วก็นี้เป็นโชลิเคนเนี่ย โชลิเคน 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 ใช้ได้วะ ใช้ได้เหรอ นี่คือปลาแล้วเจ็บไหมเนี่ย เจ็บไม่เจ็บเราไม่รู้นะฮะ ช่างมันเถอะ โอเค อันนี้เรามาเริ่มรีวิว spawn สักนิดนึงก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นต่อ นี่คือ Random Warp นะฮะ ผมจะอาจให้ดูได้ไม่ละเอียดมากก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ โอ้โห คนนี้พร้อมยิงเลยนะฮะ เพราะว่าคนนี้มีพอสมควรนะฮะ Garena คลิกแฟนเพจ YouTube ก็สามารถมาคลิกกันได้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค นี่คือ Enchant สามารถมา Enchant ดาบกันได้ แต่ว่า Enchant ทำไมถ้าเกิดแอดมินมีของแจกแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว เลือดมันน้อยกว่าเดิมอีก อันนี้ก็เอาไปนอกเขตแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเพิ่งฆ่าเราสิลูกรัก <laughs> โดแม็กเอา อาจจะได้ของมาว่ะโทษที <laughs> ได้ของมาเฉยเบย โดดลงล่างเลยนะครับคุณผู้ชม เยี่ยม ได้ของมาฟรีๆนะฮะ แล้วก็ได้แอปเปิลทองด้วย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ดีใจด้วยนะฮะ <laughs> ได้ของฟรีๆมาเลยนะ skill level สองเราไม่ใช้ครับ เอา medical kit มาแล้วก็นี้มา ประมาณนี้พอ เยี่ยม สามร้อยนัดเลยเหรอ อ๋อ เป็นปืนแบบพวก minigun นะครับ เช็ควันหมดยศ ก็คือเราได้ถาวรมา อันนี้คือการผสมปืน C Max ฮะ โห นี่กับเซิร์ฟ ไม ซี quest เริ่ม quest โชลิเคนนะฮะ เอ็ม โฟร์ เอ วัน อันนี้ก็เป็นเติมเงินนะครับ อ๋อ นี่คือโปรโมชั่น ปืนตุดจีน ตุงแชร์ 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 กิจกรรม Donate Helmet ครับ Dead No Drop ก็คือตายไม่ drop นั่นเองนะฮะ โอเค แล้วเนี้ยห้องอะไรวะ Private ห้องดอก ดอกทอง <laughs> ก็เห็นดอกมันสีทองอ่ะก็เห็นเห็นอยู่ อันนี้คือการแลกเปลี่ยนของนะฮะประมาณนี้ โอเคก็สามารถมาเอากันได้เอ้ยเอาปืนนะอย่าอย่าเข้าใจผิดนะจ๊ะโอเคอันนี้ก็ ไอ เอ็ม ไอ Nvidia นะครับปืนแรหาได้ตามเมืองนะก็สามารถมาหากันได้ อันนี้คือห้อง donate โอ้โหอันนี้มายืนรอต้อนรับเลยเหรอโอเคสวัสดีครับ อันนี้ก็คือแบบขายปืนเอานี่คือ วี ไอ พี Zone นะผมสามารถเข้าได้แล้วก็ วี ไอ พี Zone นี่ก็จะมีของแจกตรงนี้นะฮะนี่ เป็นสิทธิสำหรับเป็นสิทธิพิเศษสำหรับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอยิงได้ไหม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 โอเคก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็กลับกันดีกว่าครับเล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  เอาเอาบอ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 เอาปั๊มยาได้ปั๊มยาได้จ้า ปั๊มยาได้จ้าเอาเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่เอาใช่เอาใช่ คือเขาเจ้าใช่ไหมครับเอาก็ตายไปเอาก็ตายไปเอา หมายถึงผมเนี่ยตายไปโอเคเดี๋ยวชุดแตกเลยเหรอโอ้โหมึงโหดไปแล้วคุณผู้ชม มึงโหดร้ายระยังนี้โอเคเดี๋ยวไปเอากล่องก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว กล่อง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 เอาชุดแป๊บหนึ่งฮะ ปึ๊บปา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 โอเคใส่เลยครับ เยี่ยมโอเคฮะแล้วก็เราไปลุยกันเลยเยี่ยมโอเคนี่ก็สนามแข่งรถมีสนามแข่งรถด้วยสุดยอดโอเคจุดอื่นผมขี้เกียจไปแล้วได้เวลาเล่นแล้วครับส่วนจุดไอจุด donate ก็สามารถมาดูปืนกันได้ครับผมว่ามีปืนอะไรบ้างนะฮะปืนนี้นี่ปืนเยอะมากครับผมปืนที่แอดมินให้ผมมานี่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอันนี้เลยนะฮะเอ้ย ต้องได้ดิเออพูดเบอร์ไป <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ร้านค้าซื้อของโอ้คือเป็นแบบว่าขายขายปืนเป็นเงินในเกมนะฮะนี้ ซื้อได้ ซื้อทำไมโยนทิ้ง แจกฟรีใครอยากได้ก็เข้าไปเอาเลยฮะคงดีใจน่าดูมีปืนแจกแจกฟรีนะฮะก็บางคนไม่เอาก็ช่างมันแล้วกันโอเคเอาเป็นว่าเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าฮะ ไปสนามแข่งรถดีกว่าอ้าว นี่อ่ะสนามแข่งรถไอ้บ้า ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ได้โชว์ลูเคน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 โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอโชว์ลูเคนก่อน เออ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 อย่างนั้นแหละลูกรัก โอเคสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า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 ยิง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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไปตายไปตายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะคุณผู้ชมตายไปแล้วเว้ย ซี เจ ยี่แปดเก่งจริงมา no drop จริงครับ ไม่เก่งอ่ะอุ้ยเดี๋ยวอ้าว ไม่เก่งอ่ะ <laughs> ก็เราไม่เก่งอ่ะแล้วทำไงได้อ่ะเออโอเคต่อกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้แล้วก็มาอยู่หน้าร้านเหล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเครอรอให้ข้างหลังออกมาออกมาแน่ เชื่ออย่างนั้น เออตายตายดีตายดีออกมาดิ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 โอเคหนีก่อนหนีเข้าร้านก่อนเอาวันนี้จ้ะ ยังตายเลยต่อหน้าต่อตายังตายโชว์เลย <laughs> โอเคแล้วก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้นะฮะ ปล้นร้านเหล้าปล้นเลยเอ้า บางอาจปล้นไอ้นั่นปล้นใช่ไหม ปล้นใช่ไหมคุณปล้นใช่ไหมอยู่ปล้นใช่ไหม มาเลยครับ ยิงยิงยิงรอไม่ได้หรอยิงยิง ยิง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 รอยิงรอยิงรอยิงรอโอเค โอเคเดี๋ยว reload ปืนนี้รอนะฮะ เข้ามาร้านก่อนมันต้องมีคนอ้อมไปหลังร้านแน่นอนอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้าโอเค มันขึ้นทางอื่นได้อีกปะวะ ขึ้นทางนี้ได้รู้สึก ประมาณนี้ครับ แต่ว่า เราต้องหนีเลย อุ๊ตายเบยโอเคโอ้โหชุดแตกเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงต่อดีกว่าโอเค no drop กันดีกว่าดีไหมไม่ดีลุยต่อเหมือนเดิมทำไมมันลงไม่ได้ปะ มันติดอะไรไม่รู้ว่าผมแล้วก็พยายามอย่าให้คนยิงนะฮะเอาแล้วตอนนี้ผมมาธนาคารนะเวลาผมเดินผมติดไม่รู้เป็นไรโอเคปล้นธนาคารได้ไหมเนี่ย ปล้นไม่ได้ออกเป็นปิงเหรอปิงปิงแดกเดี๋ยวนะปิดกวนคมได้ไหมเนี่ย ปิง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 อันนี้คือยาอะไรวะคือดื่มชูกำลังโชว์เลยขึ้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปิงบ้าปิงบอเลยปะ ปิงผมก็เต็มนี่ ทำไมผมเป็นอะไรไปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอลองยิงหน่อยดิ ไอ้แม่งกระตุกอะ แล้วขอเอาขอยิงก็ไม่ได้เลยเหรอ โอเค หายละปิงบ้าเลยครับหายละหายเลยโดนแม่งยิงทีเดียวหายเลยนะฮะโอ้โหตายแล้วตายแล้วโอเคลงไปต่อกันเลยดีกว่า เอาเลยครับแล้วก็ไปที่เดิมนะฮะไปแบงค์แบงค์บริจาคเมื่อกี้ทำอะไรเอาไว้ อืม ขอแอบอยู่นี่ก่อนนะแล้วต้อง reload กระสุนปืนก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการยิงคุณด็อกกี้กันนะฮะ คุณด็อกกี้ต้องทรยศเขานะฮะ ด็อกกี้วันนี้จะด็อกกี้ด็อกกี้วันนี้จะด็อกกี้จ๋าด็อกกี้วันนี้จ๋าอ๋อมันใช้ Nerf ยิงเราเหรอได้ Nerf ใช่ไหมจัดไปวัยรุ่นทำไมเราใช้ยิงมันไม่โดนวะ แม่งชอบยิงแบบพอผมยิงนี่มันมีอุปสรรคตลอด ไอเซิร์ฟเวอร์หัวดี ไอเซิร์ฟเวอร์หัวรวยไอรวยเหลือเกินนั่นปืนใครวะเก็บแม่งก่อนแล้วกันของใครไม่รู้นะฮะเก็บมาให้ลกกระเป๋าอย่างนั้นแหละ ขึ้นมาก็ ไหนวะ อันนั้นใครวะนะอ๋อแอดมินเหรอโอเค I am bank โอ้มีตึกน้ำแข็งอยู่นี่โอ้อย่างนี้นี่เองไปตรงนี้ดีหมอย ไปตึกน้ำแข็งดีกว่า มันไม่เชิงตึกน้ำแข็งอะมันเป็นเหมือนแบบ เจอกูเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว <coughs> เจอแล้วมันนี่ โอ้โหชุดแม่งแตกขี้เกียจใส่แล้วเนี่ยมันแตกง่ายเหลือเกินที่คนอื่นนี่แตกยากยากทำไมเราแตกง่ายขนาดนี้โอเค ใส่ชุดก่อนฮะ ทำไมคนอื่นมันแตกยากจังวะเราแตกนี่โคตรง่าย นี่ขนาด unbreaking สามหมื่นนะเนี่ย แม่ง มึงจะโหดเกินไปแล้วคุณพระโอเค เอาเป็นว่าใช้ปืนนี้ฮะก็ Nerf <coughs> ปืนเหล็กดีปะ โอ เอ ไม่เอาแม่งกากโอเคเป็นว่าไป อ่า Build home แล้วกันฮะ อย่าบอกมันสร้างบ้านได้อะเดี๋ยว มันสร้างบ้านได้จริงอะ ให้ตายเถอะโอเคกลับ spawn ก่อนนะฮะเอาละ go to สนามบาสเลยเว้ยโอเค มาสนามบาสแล้วจ้าสนามบาสโอ้ตอนตอนตอน โอ้โหแม่งเอ้ยไม่มีแบบว่าให้ตั้งลงตั้งหลักเลยเหรอวะแล้วรู้ได้ไงว่ากูอยู่ไหนฮะอ่ะ บังอาจมากมาเลย come on man come on guy come on dude come on มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาปักกะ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  Okay come on dude come on dude come on dude yeah yeah bitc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 h motherfucker yeah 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 โอเคเราหนีมาได้แล้วเว้ย นี้คุณก็จะตามผมยากแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายล็อกนะฮะสายล็อกสุดหล่อนะครับมาตายควายตะลึงเว้ย มาดิ มาดิ ใครจะมาก็มาดิ โอเคมันอยู่นู่นกันฮะ ยิงแม่งก่อนเดี๋ยวอุ้ย มันยิงผมจากทางไหนมันมาได้ไงวะ แต่ reload เสร็จแล้วไม่กลัวลูกรัก เอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคออกมันมาจากสนามบาสนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเออแลกกันยิงนี่แลกกันยิงนี่มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับเออบินบินบินจ้าบินจ้าตายปะอย่าบอกไม่ตาย อย่าบอกมันไม่ตายคุณผู้ชมมาดิโอ้โหมาลุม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  อ้าว มันใช้ปืนอะไรยิงเราวะเนี่ย โคตรโหดโอเคผมก็อันนี้คงเป็นตาสุดท้ายของเราแล้วล่ะนะแม่งสู้ไม่ไหวจริงๆอยู่ไม่ไหวคนเดียวยังไม่ได้เปิดกล่องสักกล่องเลยอะโอเคไปตาสุดท้ายก็ได้เว้ยแม่ง ยิงใครไม่ได้สักคนเอ้ยยิงได้อยู่หรอกแต่ว่า มันยังไงก็ไม่รู้นะสนามบาสนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลองใช้ปืนนี้ยิงดูผมอาจจะไม่ค่อยได้นี่นะเพราะ fuck you fuck you server fuck you player fuck you fuck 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 you โอเคเอาเป็นว่าก่อนจบนี้เรามาเริ่มรีวิว spawn ให้มันละเอียดอีกนิดนึงก่อนที่ผมจะไปด้านนอกนะเพราะว่าต้องพาคุณแฟนสุดที่รักไปหาหมอด้วยนี่ครับโอเคเอาละอันนี้ก็เป็นโรงรถเนาะลองเข้าไปอยู่ในนี้ดีกว่า อาจจะจะบะเฮยจะบะเฮยอาจจะบะเฮยบะเฮยบะเฮยอ้าว มันใช้อาวุธอะไรวะ ใช้อะไร เฮ้ย ไปทัวร์นี่ดีกว่าทัวร์ cash shop แล้วกันพี่ริวออกชื่อผมลงคลิปหน่อยดิออกชื่อคืออะไรวะเนี่ย เออคือยังคือยังวะคือยังโอเค อันนี้ตึกอะไรวะ ตึกชัยปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ โอ้ โอเคแล้วก็จะขึ้นมาอยู่บนตึกนี้กันนะฮะหวังว่าคงจะไม่มีคนตามมาหาเราเนาะ อึบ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 จ้าอึบจ้าอึบจ้าอึบจ้า ยิงยิงยิงลงไปยิงลงไปอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้ามานี่มายิงกันได้นะจ้า <coughs> baby ไม่น่าบอกให้คนรู้เลยมันก็มีคนมาดิครับขึ้นได้แล้วเว้ยอยู่บนสุดอ๋อ อยู่บนนี้ก็จะมีโอกาส drop ของเยอะมากนะฮะ <coughs> แม่งสเลเต็มคอเลยเว้ย โอเคใครขึ้นมาเราจะยิงมันนะฮะ เดี๋ยว อยู่เอ้าทำไมโดนยิงตายได้วะเนี่ยว่า ฮ่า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 เราจะมาซนในเซิร์ฟเวอร์ก่อนจะจบคลิปกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเขาต้องโดดลงน้ำไม่ได้ถึงมาถึงด้วยโอ้โหสุดยอดเยี่ยมกู smooth dog นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็น ไอ พี โอ้โหแม่งบอก ไอ พี ตัวเบลเลอร์เลยเว้ยโอเคนะ พี่ริวอัดเสร็จแล้วลงเลยป่ะต้องรอคิวจ้ะ จ้าด้วยโอเคโอเคผมก็ผมขอตัวไปด้านนอกก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวีดัตและผมก็ขอบคุณแอดมินด้วยนะฮะที่เข้าใจกันนะโอเคก็เอาเป็นว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะแต่ว่าคลิปหน้านี้อาจจะมีอีกเนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแถมให้เดี๋ยวแถมให้อนาคตเนาะโอเคเจอกันจ้ะ เฮ้ยเพิ่งรู้มันมีปืนนี้ด้วยเหรอวะเดี๋ยวต้องลอง test ดิเฮ้ยมันเจ๋งว่ะเดี๋ยวขอลองหน่อยสุดท้ายกูจะจบแล้วมานี่ มานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เอามานี่มา เอาสู้ก็ไม่ได้ what the fuck มาอีกรอบหนึ่งมานี่มา come on man.